เอาโหลด
กินอะไรล่ะ
สวัสดีครับ มาพอกันคือเก่าครับผม <laughs> กับหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม
สวัสดีครับมาริโอครับ
ดัมมี่หิวข้าวนะ <laughs> สื่อเพิ่นนะพี่น้องเนาะ
เอามากินเออ
มื้อนี้บ่มีหยังครับพี่น้องครับ กินตำคือเก่ากับน้องชายพี่น้องตำมื้อนี้เป็นตำน้อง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 ตั้มจัดการให้เลย
แดง บ่อยากสิโซ่เอ้ยเต็มโคกเต็มสาก
ตำซั่ว ทะเลดองครับมื้อนี้
มาเทเลยได้เนี่ย
เอาเทเลย
โอ้ย ปาดปาดปาด
โอ้ยมันกระเด็นเข้าตากันเด้อ
โอ้ยเบิ่งจะปาดที่โท
โอ้ พี่น้อง มาเอาบุญแล้วกันเด้
เอาเบิ่ง
อ เออ
เออยังบ่เบิดอีกบ่เบิดแล้วเนี่ย
โอ้ย มันกระเด็นใส่พี่เออเนี่ยมันกระเด็นใส่พี่
ปาดเต็มถาด
พี่น้อง
จังบ่จังบ่
จังบักสังคือจังจังบักสัง
เอาแม่ โอ้ยแดงอืดเลือดแถวตาเนี่ย
ที่เด็ดพี่น้องโอ้ยเนี่ย พี่น้อง
เออ
เฮ้ย
พี่ เออกี่ที่ครับเอาอีก
บ่ได้ว่าขี่ที่อย่าว่าเท่านั้น
เอาบ่หอมปากหอมคอบ่เบิดเฮาจังเอาลงอีก
โอ้โห
ปาหน่วยอ้าย
พี่น้อง
โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
น้ำลายแตกพี่น้อง
เอากุ้งอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเก็บ
ไหมเอากุ้งอีกไหม
มา
ไม่ไม่ไม่จะกินแซลมอน
ดีพี่น้อง
โอ้ยเอาน้ำดองราดน้ำบ่
น้ำ หลอดเลยครับอู้นี่แหละสตอได้พี่น้องโอ้โอ้จังคักบานนี่
เอา แล้วยังอีกตอนนี้เอา
เอ้ยสตอผู้ใดนี่
ต่อ
พี่อ้วนพี่อ้วนส่งมาให้ชิม
พี่อ้วน
ของพี่อ้วนบ่ ซิมเบิ่งล่ะคือกรอบดีดีเด้ อ้าวพี่น้องจุกๆเลย
เอาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาสำหรับพี่น้องมือนี้ผมก็ใกล้หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ว่าย่าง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ จังสัง โอ้พี่น้องอันนี้คนตามมีนะครับเด้อนี่
เบิดเลยบ่ โอ้ยอันนี้มันตำโคตรถาดได้เนี่ยตำแบบตำมั่วตำถาด
ตำถาดทะเลดอง
พี่บ้าพี่บอเนาะ
<laughs> มาพอกันพี่น้องเอ้าพี่น้อง ไปแซ่บๆกันครับผม สักว่าสิเว้ารู้หลายคนว่า ให้กินพี่ให้กินพี่ให้บ่กินบักพริก ให้กินพี่บ่กินบักพริก <laughs> พี่น้องอู้จุกๆเลยลองตำจัดการให้หนาปัดเลย
ตัว ก็ขอว่าจะบีกับโชยุนะ เขากินแซลมอนไม่เหนื่อย
โอ้พี่น้อง ชิ้นสะใจแห้ง
แซลมอน อันนี้ดองแค่วันเดียวเนี่ยถ้าดองนานกว่านี้สุดยอด
อืม ถึง อืม
อืม
ใจเปล่า
สุดยอด
แบบนั้นเนาะ
สุดยอด อืม
ไงกินแต่ของดองแล้วไม่ต้องเรา มันก็แซ่บท้อง แซ่บ เดี๋ยวมึงไหนไม่มีปัญหายัง
<laughs>
ตอนมึงยานไปอยู่ทินเพิ่น บ่กล้าบอกบัดนี้ไม่ไม่อยู่ทินเฮาพี่น้องโจมตีอย่างดี
ไปคืออะไรหนึ่งกินเบิร์ดบ่เนี่ย อืม
บ่เบิดก็เก็บไว้
คือแบบ
ฮะเก็บไว้กินอีก <laughs> ไม่เป็นน้อง เดี๋ยวเบิดเอาความอลังการเอาความงานสร้างมาให้พี่น้องมึง
ม่วนเต็นนะ
มันแม่นเนาะ
ใส่แคบหมู
เนี่ยพี่น้อง
เส้นขนมจีนเหนียวเหนียวหนับเหนียวปันยันใจคือเก่า อืม
เดี๋ยวบู๊ใส่ส่วนเมื่อคืนหรอกใส่มือดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวจะเป็นผู้ดีคืออะไร
<laughs> โอ้ตายแล้ว ฟูพี่น้อง
ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแต่คือหลายแท้
ลายมาตำมา
ตำไว้ในครกคือหน่อยหน่อยหนึ่ง
ตำมาซิมมาไหม
บ่
บอกนั่นปฏิเสธอย่างไป
ตำอิ่มแล้ว กินหลายแล้ว
เหลือแผ่นใหญ่ก่อนหรอวะแซลมอน
แซ่บบ่
แต้มวาซาบิ เบอร์
หอมน้ำดอง
อืมเห็นพี่กีกิน
ป๊าดผัวคือหล่อแท้ไอ้แม่ผัวเขาคือหล่อ
โอ้ยเบิ่งเดียวพี่น้อง
เสื้อตัวนี้บ่ได้
สุดยอด
ไฮยา
ใส่โดนแล้ว เว้ย
แป้งเข้าไป โอ้ย
น้ำมีให้บ่ล่ะ
กินเป็นจะตายแล้วมันเนาะ ข้ามเป็นจะตายแล้ว
ก้อยดิป้อนเจ้าเอา
ว้าย
เร็วๆหักได้เนี่ย
เด็ก หักกูบอกได้แล้วนั่น <laughs> กินแล้วตาย
เอาข้ามหนึ่งข้ามหนึ่ง เอาเอาหนึ่ง
บอกพูดละคำน้องนะเนาะเอาบ่
เอาสั่น
เอาโหลด
อื
เพิ่นเพิ่นแข็งเรื่องนี้พี่น้องผมผมบ่แข็งในเรื่องนี้
ม
รู้สิ คือว่าเบามันออกดัง
บัว
แห้งอยู่บิ๊ก หลุดตัวไอเด้อ ลองคือกัน อย่าเก็บอาการบิ๊ก
เบื่อเบื่อ
ตัวมันเนาะ
ตัว
อืม อืม อืมกูเดี๋ยวหอมมาแซ่ได้ดัง กูเดี๋ยวหอมมาแซ่ได้ดังมัน
อืม
อืม
กลางขวาน้ำเลย
บอย
อืม
ครับครับ อืม หอม ลองมึง กลับมา อืม แซ่บลองมึงอ่ะอืมเป็นแซ่บ
เขากินเป็นแสบอ่ะ
อืม แซ่บเด็ด ครับ ครับ
เพราะยังอายกินข่อยก็มีแห้งมีความสุขแล้ว
อืม
อายกินอิ่มนอนหลับ
ปากบานแท้เนาะ
อืม เบิ่ง ละลาย
ไปกินอยู่สองคนโรงยานเพิ่นยังว่าเดี๋ยวยามาสอง กับเมื่อยามาสอง แซ่บ
อืมแซ่บก็แซ่บ โอ้ยดูดดีปานนี้
อืม
จำพ่อเวียนติดเนาะ อืม หลากหอมจูเนาะ
บาบาแล้วจบ ขึ้นหนังดีดี วาซาบิ
ครับอะครับ มือคนอย่างนี้เท่าเลยป่ะ
วัน วัน ขอน้ำหน่อยครับ มีคนสิไปแล้วนึง <laughs> เอาทางออก
กินเล่นกินหัวกันพี่น้อง
ทุกๆคำเพื่อแซ่พี่น้อง
ยิงเปียดอยู่เลย
มันเปลี่ยนอยู่บ้านทายอยู่บ้าน
บ่ คือเอื่นมานำ
อืม
คือเอื่นมานำ
มันมาอยู่บ่ไปหาเลาะตลาดบ่
อืม สวรรค์แล้วกินนี่กันพี่น้องเอ้ย
อันนั้นมาแซ่บบ่กิน
เป็นคนกินเก่งกินเบิดนี่ทุกยอดเลย
อืม
เอ็มไปแพทย์แล้ว
อืม
อืม
ผมครับ
แพทพี่แพทกินเก่งกัน กินกับแพทนะ
ผมยังแผลเนาะ
อืม แล้วใครอีกวะด้านบ่าวเท้านี่คือกันเนี่ย
ครับ
ไอ้บ่าวเท้า
อืม
อาจารย์
สุดยอด
ดับเบิลหวดเรื่องกิน ไอ้ผักอันนี้อร่อยนะพี่หนุ่ยเนี่ยหมดแล้ววะ
กินนะ
เอามันแสบเลยบิ๊ชอบชอบเลยไอเออไม่จะมามาดองใส่เนี่ย
ต้นหอมญี่ปุ่นป่ะ
นี่เด็กมัน
<laughs>
มันกรุบกรุบไหม
กรอบอยู่
อืม หวานหวาน โอ้ย นางให้กำลังใจ ผมไปงานแต่งมาไหม ไปงานแต่งมาหนึ่งแล้วก็อยู่บ้านท่า
หูฉลอกหูฉลามเนาะก็
มา
สิเริ่มต่ำไปจังหน่อยเนาะ
ไปกินหูฉลามเกิดมาเขาจะได้กินหูฉลามเจ้า งานแต่งหูฉลามแบบ สุดจัดประหลัดบอบและเป็นหูฉลามที่เป็นแผ่นใหญ่อะพี่น้องเกิดมาไม่เคยพอเด้อ
ผู้นึง
แล้วกินครั้งแรกก็ประทับใจเลย
ผู้นึงถานั่งกินคลิป
ฮะ
หิวข้าวแสบท้องผู้นึงกินหูฉลามเนาะมาบอกกันฟังอีกแล้วเงี้ยปวดปวกอยู่
ปกติเขาจะซอยเป็นแผ่นเป็นเล็กๆนะ
นี่นี่ อืม อืม มันชิ้น แซ่บ
อืมเอาไป ใส่แคบหมู กินน้ำแคบหมู
กินยังกระแสบ ว่าแต่ลำดองตั้มนี่ตั้มดองนี่โอ้ยพี่น้องกินยังกระแสบเลย
อืม
อืม เนี่ย
บ้าไอ้หนุ่ยก็กินเก่งแห้งพี่น้อง
อืม
เธออิ่มนะ
หืม ฮะ
ทำไมถึงกินได้เยอะจัง
คนคือกันกับสิอิ่มตัวเนาะ
บ่
อืมไอ้ยะ ดอกใหญ่เนาะ
บุ้ย ตัวอ่อนเนี่ย อืมอันนี้ก็อร่อย
ถึง
ขิงขิงยอน หอม อืมสุดยอด
อันนี้ก็อร่อยครับ
แคบหมู
อืม
อันเนี้ยไอ้แคบหมูอร่อยสุดแล้ว
<laughs>
ของตั้มมี่ อืม เอาข่อยให้เจ้าเลย
อืม อืม
กินเยอะแล้วเด้กุ้งเก่ง เอาตอนมา
อืม
เดี๋ยวข่อยเองข่อยดีตัวเจาะ
ทำทาเปล่าเอาเรามาจากจอก โอ้โหลงเลย สุดยอดเลย
อืม
ตัวใหญ่แห้งสะอ่อนเนี่ยพี่น้อง
อืม แค่มันสดเนาะ
อืม ไม่ใช่หมูหุ้ง
กรอบ
สิงคโปร์มันหลัก มันคือสิงคโปร์อยู่ละไอ้
อืม หมดเนี่ย
เป็นไง แซ่บบ่
จิ้มบุ้งมาละ อ๋อ ไม่ดียังไงนะ
นิดอึ้งเผาลง ก็จะแหงวายอยู่
<laughs> อย่างอย่างอย่างไม่มีเสียงอย่างอย่างพี่นา แต่คลิปนี้ไม่มีเสียงทำไงบ้าง
คลิปก่อนก็กับพี่กี้ก็หาย
ไม่กินแล้ว
แม่งจะได้แห้ง
คลิปไทยก็พี่จีแค่พี่ยิงแม่นบ่
เออ
บางดีนึงเสียดายครับคลิปมวนห้ามวน
หัวกันเบิดคลิป
เสียห้ากันเนาะ
อืม
กิน สุดยอดทางอาจารย์หน่อย ไปกดไลค์ให้เราเด้อครับพี่น้องเด้อใครยังบ่กดก็ได้ เบิ่งนี่ไตสิถามหาล่ะ
เป็นเบิ้ลหลัง ว่าบอกก็บอกเถอะกินจนไตตับจะทำหาเบิ้ลหลัง
เนาะ เบิ่งเด้อน้ำส้มตำ
อืม เกลือมันรสหนึ่ง
พออิ่ม พอหอมปากหอมคอเนาะ
อืม กิน กินพออิ่ม เข้ามาอิ่มแล้วก็สิแตก
แต่พออิ่ม
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องหรือว่าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ บ่จะเฮ็ดหยังลงไปนี่เพื่อ พี่น้องสู่ทุกคนครับเพื่อความบันเทิงเนาะให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงอย่าเบิ่งว่าว่าโอ๊ยจะต้องกินเบิด แซ่บบ่บ่แซ่บอย่าเบิ่งอย่างพี่น้อง
เนี่ย
เบิ่งเพื่อความบันเทิง อันไหนบ่บ่บันเทิงก็ปล่อยผ่านพี่น้องครับ
เนี่ย
ถือไว้มันหนัก
คันบ่มักก็กด
พี่น้อง
report ซะมันพี่น้อง
อย่าวางซั่นพี่
ให้เรา
หมอหน่อยมันเวียนซิรีพอร์ตรีพอร์ตอย่างเดียว
กูกินจนไตสิพังแล้วมึงมาให้ เอฟ ซี report
เก็บอุตส่าห์อุตส่าห์เอ็ด perfect มาตลอดเวลา มาให้แต่พี่น้องคน report พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมก็น้องทรายขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ